สวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะเดินทางกันไปที่ Paradise Park นะครับได้ข่าวมาจากทางพรรคพวกมาบอกว่า วันนี้จะมีการเปิดศูนย์พระนะครับมีการเปิดศูนย์พระที่ Paradise Park ซึ่งเป็นศูนย์ที่ผมเคยอยู่เมื่อตอนสมัยกำลังสร้างตัวนะครับตอนนี้กำลังสร้างอยู่เหมือนกันแต่ว่าในสมัยก่อนนั้นอยู่ที่นี่ ซึ่งศูนย์พระ Paradise Park เนี่ยเขามีการทำการย้ายโซนร้านค้าใหม่จากที่เคยอยู่ที่เดิมนะครับก็เปลี่ยนไปตั้งที่ทำเลใหม่ใช้ไร่กว่าเดิมก็ว่าได้นะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันว่าวันนี้ผมจะได้ซื้อพระอะไรและเจอบุคคลท่านไหนที่เป็นบุคคลของวงการพระเครื่องบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างหน้าข้างหน้าจะถึงแล้ว พี่เอกเมืองตากนะครับวันนี้ก็เปิดศูนย์ขอแสดงความยินดีกับพี่เอกนะครับ
สวัสดีครับสวัสดี ครับขอบคุณครับน้อง
ซึ่งวันนี้กี่ปีแล้วตอนนี้จากศูนย์ที่เปิดมา
ที่เก่า6 ปี
ที่เก่า 6ปีเพิ่งเปิดวันนี้เป็นวันแรกใครที่แวะเวียนมาทางศรีนครินทร์พาราไดซ์นะครับขอเชิญมาดูพระที่ห้างพาราไดซ์พาร์คชั้น
ที่ใหม่ก็
3 ตอนนี้ติดกับร้านแม่ศรีเรือนสามารถสังเกตหาได้ง่ายนะครับเดี๋ยวรอเดินดูบรรยากาศกันนิดนึงก่อนได้
ครับเดินเอาไปเลยภูมิพาตามสบายตามสบาย
วันนี้ผมซื้อโสธรกรมตำรวจเป็นการเบิกฤกษ์เบิกชัยนะครับให้กับคุณโหน่งสำโรงวันนี้ครับอุดหนุนคุณโหน่งไป 16,000 บาทใครมีพระเครื่องที่อยากจะปล่อยเป็นสายหลวงปู่เผือกสามารถพี่หมูนะแจ้วคุณโหน่งรับรองท่านได้เลยวัดกิ่งแก้วบางพีแล้วก็หลวงพ่อโตบางพีเกจิสมุทรปราการยอดนิยมทั้งหมดสามารถปรึกษา3ท่านนี้ได้อ่ะขอดูหน้าชัดๆนี่คุณลุงแจ้วเดี๋ยวอธิบายสรรพคุณของคนนี้ก่อนคนนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอาจารย์ใหญ่สายสมุทรปราการเป็นรองประธานโต๊ะนะครับเป็นรองประธานโต๊ะอยู่จังหวัดสมุทรปราการซึ่งพี่แจ้วบางพีเนี่ยตั้งแต่ผมเด็กๆให้วิชามาตลอดให้ความรู้พี่ที่น่ารักคือสอนการใช้ชีวิตด้วยแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่มากกว่าเรื่องพระเครื่องไปแล้วนะครับนี่สายตรงหลวงพ่ออนันต์วัดบางพีน้อย
สวัสดีครับ
คือวัดบางพีน้อยเนี่ยอยู่ที่
บางนาตราดกม 34ครับ
บางนาตราดกม 34แล้วพูดถึงว่าเป็นศิษย์เอกหลวงพ่อมากี่ปีแล้ว
8 ปีครับ
8 ปีเต็มๆอยู่กับหลวงพ่ออนันต์ซึ่งหลวงพ่ออนันต์ท่านสร้างลิงเดี๋ยวขอดูลิงหน่อยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
เป็นพญาวานร
เป็นพญาวานร
เนื้อผงพุทธคุณ ครับ
ก็คือปั้นเป็นผงแล้วก็เป็นแท่งก่อนแล้วก็มาแกะ
ใช่แล้วหลวงพ่อมาแกะ
อย่างนี้บูชาอย่างนี้เท่าไหร่พี่
เช่นประมาณนี้ปี 2500 ประมาณ 52นะครับก็ต้องมี
ครับ
4-5 พันขึ้นนะครับแล้วแต่ว่า ฝีมือใครแกะ
อืม
ครับแต่ว่า
อันนี้ผมอยากรู้หน่อยว่าพุทธคุณที่คนเช่าไปบูชาลิงเนี่ยอะไรเป็นพุทธคุณหลัก
ถือว่าเป็นเครื่องรางเนี่ยถ้าสมมติว่าย้อนกลับไปเนี่ยถ้าสมมติพญาวานรเนี่ยนะครับก็ถ้าย้อนกลับไปในพระไตรปิฎกใช่ไหมครับเราก็จะถือว่าเป็นพระพุทธเจ้าท่านเสวยชาติ1ใน 500ชาตินะครับก็ถือว่าเป็นพญาวานรนะครับถือว่าสูงสุดไม่ใช่ว่าเป็นหนุมาน
อืม ครับ อืม
แล้วก็ไม่ใช่พวกลิงข้างบางชะนีนะครับ
อย่างที่กาเหว่าเอามาให้ดูคืออันนี้เนื้ออะไรครับพี่
เป็น งาขนาย
อ๋อเป็นงาขนาย
เป็นงาตัวเมีย
อืม
ซึ่งปกติตัวเมียเนี่ยจะไม่มีงา
ครับ
แต่ถ้ามีงาขึ้นมาเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นของที่หายากเป็นของทนสิทธิ์
อ่าฮะ
ไม่ต้องปลุกเสกก็ถือว่ามีคุณในตัว
ไม่ต้องปลุกเสกต้องขลังเอามีคุณในตัว
มีพุทธคุณในตัว
ซึ่งจริงๆหลวงพ่อเนี่ยท่านลงไว้แบบ
ครบ
ครบนะจริงๆด้วยคาถาหัวใจการเดินอะไรต่างๆเนี่ยบอกตรงๆว่าครบเลยนะครับแล้วพวกนี้ก็คือท่านใช้เครื่องกรอนะเป็นเครื่องกรอ
ครบ ใช่
ลงไปในเนื้อ
อันนี้ถือว่าเป็นยุคปัจจุบัน
อืม
อันนี้คือยุคปัจจุบันอะไรยุคเก่าสุดที่มีตอนนี้เลย
นะครับยุคปัจจุบัน อันนี้เลยแล้วกัน
ออกจากคอ
หมดจากคอเลย
ปลดจากคอเลย
ครับ
อันนี้แกะด้วยมือล้วนๆ
ครับอันนี้แกะด้วยมือเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นงาน handmade ยุคต้นๆแล้วก็จะเขียนจานเหรอ
แฮนด์เมดครับ คือสมัยก่อนเนี่ยไม่มีใช่ครับใช้เขียนจานคือไม่มีเครื่องไฟฟ้า
อ่าฮะ
ใช้ใบมีดล้วนๆ
ครับ
ใช้ใบมีดล้วน
ซึ่งใครชอบนะใครอยากได้ขอเรียนเชิญได้ที่พี่ร้านพี่กาวเหว่านะครับอยู่
ๆขอบคุณครับ
ชั้น3 พาราไดซ์พาร์คนะครับตรงนี้ก็เป็นหน้าร้านบริการให้ทุกท่านแล้วก็มีเพจทาง Facebook ด้วย
ครับ
นะครับโอเค
อันนี้ถ้าสำหรับคนที่อยากเข้าไปกราบหลวงพ่ออนันต์เข้าไปได้
ได้เลย คือหลวงพ่อท่านจะเมตตามากก็คืออยู่วัดทุกวันนะครับถ้าใครเคยไปเนี่ยก็เหมือนกับว่าท่านก็สมถะครับนั่งกับพื้นแกะเองท่านจะแกะเองทุกวัน
อืม อืม
คนมารักษาโรคก็มีเนี่ยพี่
นั้น ถูกต้องกระดูกหักนะครับใครที่เป็นเลิม
อืม
งูสวัสด์นะครับหรืออะไรก็จะเป่าพ่นให้เป็น
ส่วนใหญ่ ครับ
แพทย์แผนโบราณ ก็ถือว่าค่อนข้างอนุรักษ์ไว้ท่านครบเครื่องครับครบเครื่อง
อืม เคยสัมผัสกับตัวหลายๆครั้งหลวงพ่ออนันต์สุดยอดเดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ท่านดู
ก็เรียนเชิญให้ไปเจอท่านสักครั้งหนึ่งเนาะ
ดีกว่าครับ
ครับ
นี่นะครับวันนี้เรามากันที่ร้านพี่แหลมบางนาเป็นร้าน อยู่ตรงหัวมุมด้านหน้าสุดเลยนะครับพี่แหลมเนี่ยก็เป็นนักเล่นพระรุ่นตั้งแต่ผมยังวัยเยาว์ องค์นี้เนี่ยวันนี้พี่แหลมจะแบ่งให้ผมเท่าไหร่ฮะอันนี้เป็นหลวงพ่อโสธร
ซื้อแสนก็10,000แต่สำหรับน้ำบุญพี่ไม่เอากำไร เอาไปทำกำไรเอา
เอา110,000โอเควันนี้ผมจัดให้เนื้อหน้าครับปี11หลวงพ่อโสธร110,000โอเคจัดให้เดี๋ยวเราโอนให้ลูกพี่เลยนี่นะครับเป็นอีกหนึ่งตู้นะครับที่เล่นพระมาตรฐานของวันนี้นะครับก็มีวัตถุมงคลวันนี้ที่เอามาโชว์มีอะไรบ้างพี่
100,000
อันนี้เป็นหลวงพ่อรวยครับวัดตะโกมีตั้งแต่รุ่นแรกรุ่นนี้ว่านิยมที่สุด
หลวงพ่อรวยวัดตะโก เอาพวกนี้เล่น ครับ
นี่ตอนขยับแรงๆนี่ทองแดง 5-6 หมื่นนะเนื้อทองแดง
ตอนนี้เป็นหลวงพ่อรวยวัดตะโก
ใช่เอกลักษณ์ก็คือของหลวงพ่อรวยท่านจะส่วนใหญ่จะมีทองคำเปลวปิดอยู่
อ๋อแบบนี้นะครับค่านิยมประมาณเท่าไหร่พี่ถ้าบูชาจากพี่เลยตอนนี้
ก็อย่างดอกนี้ก็ประมาณ
หลายหลายหมื่น
ไม่แพงครับ15,000
15,000โอเค
ได้
คือเป็นพระปี9กว่าที่หลวงพ่อรวยท่านสร้างเอาไว้นะครับแบบนี้
แต่แรงๆก็ต้องมีสองกว่า 25,000 25,000
ถือว่าหายากนะ ตอนแรง2 กว่าเลย ร้านพระเครื่องของพี่ต่อเนี่ยก็ตั้งอยู่ที่ทำเลตรงปากทางเข้าพาราไดซ์ศูนย์พระเลยนะครับซึ่งใครเนี่ยถ้าแวะเวียนพระอยากมาดูพระเครื่องของหลวงพ่อรวยเนี่ยสามารถโทรนัดพี่ต่อได้ที่เบอร์อะไรฮะ
ครับ 0866687059ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปใส่ขึ้นเบอร์กันให้เรียบร้อย
ได้ครับ
ยังไงวันนี้ขอบพระคุณมากสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากครับบูม
วันนี้มาเช่าหลวงพ่อแดงรุ่นแรกเปิดร้านกับพี่ทอและพี่ไลมอนแห่งพาราไดซ์พาร์คซึ่งสามารถติดตามพี่เขาทางได้ในทางเพจเนาะจริงๆพวกซื้อทองกรอบทองเพราะว่าจริงๆดั้งเดิมเนี่ยเป็นตระกูลของร้านทองสามารถ จำแนกเรื่องทองได้ง่ายและมีคุณธรรมอ่ะต้องเรียกว่ามีคุณธรรมแล้วกันตรงนี้นะครับก็เป็นกิ่งเวชคามเนื้อทองคำนะครับของหลวงพ่อตาวัดมะขามเรียงสมัยก่อนแพงมากๆเลยหลายๆแสนนะพี่นะ
หลายแสน
แล้วก็อย่างเงี้ยก็เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแดงสภาพไม่สวยก็อย่างพวกเนี้ยก็จะไม่ข้ามแสนแต่ถ้าสวยเลยอ่ะเป็นล้านนะครับโอเคขอบคุณพี่ธรครับพี่
ครับนี่ครับผม
เราเดินทางกันมาต่ออีกร้านหนึ่งนะครับร้านนี้จะอยู่ด้านในสุดของศูนย์นะครับเป็นร้านพระใหม่ชื่อร้านพี่หนึ่งสวนหลวงฝากแนะนำตัวหน่อยฮะพี่หนึ่งสวนหลวง
ครับสวัสดีครับผมหนึ่งสวนหลวงนะครับ
เปิดจองพระใหม่ใช่ไหมครับพี่
ครับเปิดจองพระใหม่แล้วก็มีพระแท้จากวัด100%ครับ
ก็คือเป็นหนึ่งศูนย์จองที่ได้มาตรฐานและสามารถสนใจพระรุ่นไหนหรือว่าอยากได้พระที่ราคาอาจจะเป็นราคาจองจากวัดนะครับ
ครับ ครับก็มาจองได้ครับ
ก็สามารถมาจองได้แล้วถ้าพูดถึงว่าแบบผมอยู่ไกลอ่ะแต่ผมอยากจองพระกับพี่อย่างเงี้ย
อ๋อได้ครับก็ สั่งจองทางไลน์หรือทางเฟซก็มีค่าส่งนิดหน่อย
ขอเบอร์หน่อยขอเบอร์หน่อย
089ครับ 530
089 530
1854เนี่ยครับ
1854
อันนี้เลยครับ
นี่เลยนะครับนี่
ได้ได้เดี๋ยวขึ้นไว้ให้
เดี๋ยวขึ้นให้อันนี้คือท้าวเวสสุวรรณวัดอะไรพี่
อันนี้ของวัดพระมหาธาตุครับนคร
อ๋ออยู่ที่นครแต่ว่าก็ลักษณะหน้าตาคล้ายๆกันนี่หลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน
หลวงปู่หมุนอันนี้ไม่ทันท่าน
นะครับ ไม่ทันท่านแต่พูดถึงดูพระในตู้
แล้วก็พวกพระบูชาที่เก็บสะสมก็เยอะ
จริงๆพระบูชาพี่หนึ่งก็ชอบสนใจแบบเพราะว่าเวลาใครขึ้นบ้านใหม่เขาต้องนึกถึงร้านพี่คนแรก
ตอนนี้ยัง
เรามาดูพระในตู้นิดนึงนี่นะครับก็จะเป็นพระใหม่มีราคาจองจากวัดทั้งหมดเลยเอาง่ายๆว่าปีนี้ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนหรือเกจิดังๆพี่หนึ่งมีหมดนะครับยังไงเรียนเชิญที่ร้านพระเครื่องหนึ่งสวนหลวงได้ห้างพาราไดซ์พาร์คชั้น3โอเคขอบพระคุณครับ
ซึ่งของ ครับ ครับครับขอบคุณครับบูมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็นะครับวันนี้ได้เข้ามาเช่าพระที่ศูนย์พระเครื่องพาราไดซ์พาร์คชั้น3นะครับตอนนี้อยู่ข้างแม่ศรีเรือนลองถ่ายแผนมาให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับซึ่งต้องเรียกได้ว่าเป็นศูนย์พระที่ติดแอร์อยู่บนห้างสามารถเข้ามาเช่าที่นี่ได้ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องพระใหม่พระเกจิอะไรต่างๆสามารถเข้ามาเลือกชมได้แล้วก็สามารถที่จะมาปล่อยพระละแวกนี้สามารถปล่อยพระได้เลยที่ศูนย์พระพาราไดซ์พาร์คชั้น3วันนี้ผมก็ได้พระเต็มกระเป๋ากลับไปหมดไปหลายแสนบาทนะครับยังไงพบกันใหม่ในโอกาสหน้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวจะนำมาฝากกันนะครับสวัสดีทุกท่านครับ